เรื่องดีมากวันนี้นะคะ เราจะคุยกันถึงเรื่องการดูแลคนในครอบครัวค่ะ เพราะว่าคนในครอบครัวที่อายุมากขึ้นเนี่ยเราต้องช่วยกันใส่ใจนะคะ มาดูนะคะว่าคุณมิ้นท์สรธัญนั้นเขาดูแลคนในครอบครัวผู้สูงอายุอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตัวมิ้นเองเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็ต้องดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่คนในบ้านทั้งหมดเลยจริงๆแม้กระทั่งตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
ทั้งตัวเราเองและคนในครอบครัวเนาะอาจารย์เนาะวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์คุณผู้ชมนะคะ
ใช่ ค่ะ
ด้วยความที่ว่าเป็นเป็นประสบการณ์ตรงสำหรับคุณแม่มิ้น
ค่ะ
คุณแม่มิ้นเนี่ยอายุ หกสิบเจ็ด แล้วนะคะ ก็คืออยู่บ้านต่างจังหวัดอยู่ที่เชียงราย สิ่งที่ลูกคนหนึ่งเนี่ยทำได้โดยที่เราทำงานกรุงเทพตลอดก็คือส่งเงินไปให้
ค่ะ
ส่งเงินไปให้ไม่เคยขาด ไม่เคยทำให้ท่านรู้สึกว่าต้องลำบาก
วันนี้ลูกกตัญญู
โอ้โหขอบพระคุณค่ะอาจารย์ คือว่าเราต้องทำงานอยู่ไกลท่าน
ค่ะ
แต่มันมีเหตุการณ์อยู่วันหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมก็คือคุณพ่อเนี่ยโทรมาแล้วบอกว่าคุณแม่ล้มอยู่ในห้องน้ำ
อ
แล้วเราก็
ืม
เครียดมาก ปรากฏว่าพอไปหาคุณหมอเนี่ยตรวจร่างกายโดยละเอียดแล้วเนี่ยคุณเราก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจริงๆไม่ใช่อุบัติเหตุนะคุณผู้ชมคุณแม่มิ้นนะคะน้ำตาลในเลือดคือสูงมาก แล้วก็ความดันคือสูงมาก
อืม เอออันนี้ต้องระวัง
อันนี้คือแบบเราไม่รู้มาก่อนเลย คุณแม่ก็ได้ยามาทานคือเยอะมากค่ะอาจารย์ เราก็สงสารคุณแม่มาก สิ่งที่เราทำได้นะนะลูกที่อยู่กรุงเทพก็คือพยายามกลับบ้านให้บ่อยที่สุด พยายามให้ความรักความอบอุ่นท่าน พยายามพาท่านออกกำลังกาย พาท่านดูแลอาหารทานอาหารให้ครบห้าหมู่ทำทุกอย่าง
โอ้แต่โดยหน้าที่การงานมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ
ใช่อะค่ะอาจารย์หนูก็เลยพยายามหาตัวช่วย ซึ่งเรารู้จักผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมาแบบโอ้ตั้งแต่สมัยนานมากแล้ว หนูก็ส่งไปให้แม่ทานตลอด คุณแม่ไม่เคยทานอาหารเสริมที่หนูส่งไปเลย เพราะอะไรอาหารเสริมส่วนมากค่ะมันจะเป็นเม็ด
อืม
แล้วแม่ก็จะคิดว่าไอ้เป็นเม็ดก็คือเป็นยา ยาที่ฉันกินต่อวันน่ะก็เป็นกำกำอยู่แล้ว แม่ก็เลยไม่เคยทานอาหารเสริมที่หนูซื้อไปเลย ล่าสุดอะคุณผู้ชมค่ะ มิ้นส่งอาหารเสริมตัวนี้ไปให้คุณแม่ทาน คุณแม่ทานเป็นประจำแล้วคุณแม่บอกดีมากก็คือโพชงตัวนี้เลยค่ะอาจารย์
มันคืออะไรครับโพชง
โอ้โหคุณผู้ชมมิ้นบอกว่าโพชงเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีของแม่มิ้นมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มิ้นเห็นเขาโฆษณาในทีวีนะคะ แม่ปุ๊ปิยมาศอะค่ะเป็นผู้ที่ใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้มาตลอด แม่ปุ๊ปิยมาศคือมีอาการเหมือนแม่มิ้นเลยก็คือเอ่อความดันสูงน้ำตาลในเลือดสูงบ้านหมุนแล้วก็ล้มเหมือนกันแล้วแม่ปุ๊บอกว่าแม่ปุ๊ทานโพชงตัวนี้หนูก็เลยเอ๊ะน่าสนใจแล้วมันเป็นน้ำค่ะคุณผู้ชมแล้วมันทานง่ายเราก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลเพิ่มเติมปรากฏว่าโพชงตัวนี้คุณผู้ชมเขาขายมาสิบสองปีแล้วค่ะอาจารย์
ค่ะ อือฮึอือฮึ อือฮึ อ๋อไม่ใช่สินค้าใหม่นะ
ไม่ใช่สินค้าใหม่นะคุณผู้ชมขายมาสิบสองปีแล้วที่สำคัญเขามีอย.รับรองมานานแล้วว่าเป็นสินค้าดีมีคุณภาพเป็นสมุนไพรที่คัดสรรแต่สมุนไพรดีๆเพื่อสุขภาพถึงสามสิบสองชนิด
อ๋อค่ะ ค่ะ สามสิบสอง
สามสิบสอง
หนูไม่ต้องสาธยายนะมันเยอะ
ใช่ค่ะในนี้เนี่ย
<laughs> เอาผลมันเลยแล้วกัน
อ๋อผลที่เขาได้ใช่ไหมคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นจากเห็ดลิ้นจือจากโสมนะคะตังกุยหรือว่าถั่งเช่าเนี่ยตัวนี้มิ้นบอกได้เลยนะข้อดีของเขาอีกอันหนึ่งอาจารย์ที่แบบทำให้มิ้นรู้สึกประหลาดใจมากๆคือผู้ที่คิดค้นนะคะเป็นแม่ชี ซึ่งแม่ชีท่านนี้เนี่ยนะคะท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางด้านอาหารท่านเห็นผู้สูงอายุที่มาในวัดอะรู้สึกแบบไม่ค่อยจะแข็งแรงไม่กระปรี้กระเปร่าท่านคิดค้นเป็นโพชงตัวนี้ให้ผู้สูงอายุรับประทานปรากฏว่าผู้สูงอายุที่ทานทานแล้วสุขภาพดีกันทั่วหน้าและตัวนี้คุณผู้ชมเห็นที่อยู่ด้านหน้ามินตรงนี้ไหมคะหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
สอง สามนี่คือรางวัลการันตีว่าโพชงเนี่ยนะคะได้รับรางวัลชีวจิตอวอร์ดทางด้านผลิตภัณฑ์สมุนไพรสามปีซ้อนยิ่งทำให้มิ้นมั่นใจอ่ะโอเคมิ้นสั่งมาแล้วรับประทานก่อนก่อนที่จะส่งให้แม่มิ้นไม่ได้ป่วยนะคุณผู้ชมแต่ด้วยวัยสี่สิบห้าเนี่ยเรานอนไม่ค่อยหลับแล้วชอบตื่นมาปัสสาวะตอนกลางคืนมิ้นทานเช้านะคุณผู้ชมเราจะได้แก้วอย่างนี้ไปนะในหนึ่งขวดก็จะมีแก้วให้เราทานเช้าแค่สิบซีซีก่อนนอนสิบซีซีสิ่งที่มิ้นได้คืออะไร
อ๋อไม่ได้มากมายเป็นแก้วเลยเหรอ
ไม่ต้องอาจารย์
นิดเดียว
หนูอยากทานเต็มแก้วมากเพราะอะไรรู้ป่ะคุณผู้ชม
อร่อยเหรอ
มันอร่อยมันอร่อยมันไม่ขมมันไม่หวานมันเป็นรสชาติแบบน่ากินให้หมดแก้วอ่ะคุณผู้ชมอ่ะเช้าแค่สิบซีซีก่อนนอนสิบซีซีทิ้งที่สิ่งที่มิ้นได้ในวัยสี่สิบห้าคือนอนหลับสบายนะคะตื่นเช้ามาสดชื่นเฟรชชี่ตื่นเช้ามาเรากินอีกสักเป๊กเล็กๆคุณผู้ชมมีความสุขในการใช้ชีวิตพอส่งไปให้แม่แม่ทานยังไม่ถึงเดือนอ่ะอาจารย์คะแม่ชวนพ่อไปปฏิบัติธรรมไปวัดไปเที่ยวไปสถานที่ต่างๆและความเป็นลูกอ่ะเรารู้สึกแม่มีชีวิตชีวาแม่มีความสุขขึ้นแม่ไปตรวจสุขภาพล่าสุดคุณหมอบอกเฮ้ยคุณสุขภาพแข็งแรงเป็นปกติแล้วค่ะอาจารย์
อ๋อเหรอ
และที่สำคัญนะคะไม่ใช่เฉพาะแม่ปุ๊ปิยมาศที่ทานดารานักแสดงหลายๆคนเนี่ยทานกันเยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะพี่เหมียวชมัยพรนะคะหรือว่าจะเป็นอาแอสสมบัติเมธานีนะคะหรือว่าจะเป็นพี่เอกสมานะคะพี่ดี้ปัทมาก็ทานซึ่งตัวนี้ขายมาสิบสองปีวันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมที่อยากจะใส่ใจสุขภาพตัวเองและคนในครอบครัวได้รับโปรที่ดีที่สุดในรอบปีค่ะอาจารย์
ฮะ เอาว่ามามีโปรอะไร
หนึ่งขวดใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ทานยาวๆไปเลยนะคะเกือบสองเดือนด้วยกัน ตรงนี้เนี่ยสมุนไพรโพชงหนึ่งขวดใหญ่เก้าร้อยแปดสิบมิลลิลิตรราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทวันนี้ลดให้เลยค่ะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้วน
อ่าลดลงมาแล้วไม่แถมเหรอ
ลดไปเลยนะแล้วแถม <laughs> อาจารย์
<laughs>
มารายการอาจารย์หนูต้องแถมให้นะคะอ่ะมิ้นแถมขวดนี้ให้คุณผู้ชมขวดนี้เนี่ยสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรขวดนี้หกร้อยแปดสิบ บาทคุณหาซื้อข้างนอกไม่มีลดราคาแต่มารายการอาจารย์เนี่ยทั้งลดและทั้งแถมทั้งหมดสองขวดที่คุณได้ไปนะคะ สองพันห้าร้อยสามสิบ บาทลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นโทรตอนนี้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง หรือ add ไลน์มาก็ได้ค่ะที่แอดโพชงหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้คุณจะได้ไปเลยสองขวดนี้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นแล้วส่งให้ฟรีด้วยนะคะคุณผู้ชม
กินได้นานแค่ไหนคะเนี่ย
หนึ่งขวดใหญ่นะคะอาจารย์ประมาณเกือบสองเดือน
อ๋อค่ะ
ขวดเล็กเนี่ยสำหรับพกพาค่ะนะคะได้เกือบหนึ่งเดือนเพราะว่าเราทานเช้าแค่สิบซีซีเย็นแค่สิบซีซีและมิ้นบอกเลยนะสุขภาพของตัวคุณเองอายุเท่าไหร่ก็ทานได้ยิ่งคนที่เป็นเบาหวานความดันนะคะน้ำตาลในเลือดสูงอย่างแม่มิ้นทานเลยแล้วชีวิตจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมรับไปเลยค่ะขวดใหญ่นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทแล้วเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย มิ้นแถมขวดเล็ก สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรให้นะคะขวดนี้หกร้อย หกร้อยแปดสิบนะที่แถมนะอาจารย์
ฮะ
สองขวดเนี่ยจากราคา สองพันห้า ห้าร้อยสามสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น โทรได้เลยคุณผู้ชม ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง หรือ add ไลน์ได้ค่ะที่แอดโพชงหรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้ค่ะ ส่งฟรีด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ ส่งฟรีให้เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะมิ้นบอกก่อนเลยนะคะว่าโปรนี้เป็นโปรที่ดีที่สุดในรอบปีค่ะ ปกติแล้วนะคะ น้ำสมุนไพรโพชงเนี่ยหนึ่งขวดใหญ่นะคะแปดเอ่อเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะอาจารย์ หนึ่ง ขวดใหญ่เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ลดให้เลยค่ะ เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และแถมฟรีให้อีก หนึ่ง ขวดนะคะ ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร มูลค่า หกร้อยแปดสิบ บาท คุณจะได้ หนึ่ง ขวดใหญ่และ หนึ่ง ขวดเล็กนะคะ จากราคา สองพันห้าร้อยสามสิบ บาท ไม่ต้องจ่ายคุณผู้ชมจ่ายเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น แต่พิเศษนะคะ เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้น ห้าสิบ สายแรกให้คุณกดมาที่หมายเลขนี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง หรือ add ไลน์มาก็ได้ค่ะที่แอดโพชงหรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้นะคะ ส่งฟรีให้ทุกสายเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นรีบโทรกันเข้ามานะคะ ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เพื่อสุขภาพของตัวคุณเองและคนในครอบครัวค่ะ
ใช่ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ